อุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ คุณจะสามารถผ่านไปได้สำเร็จไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ บีใช้ไพ่พระพิฆเนศนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่า อนาคตของคุณนะคะ กับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับพลังงานดีๆกลับไปโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานปัจจุบันของคุณก่อน สามไม้นะคะ The Fool The Devil Judgment อืม The Chariot ราชาถือเหรียญนะคะ อุปสรรคที่คุณกำลังกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้น่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ บีน่ะมองว่าน่าจะมาจาก การงาน การเงิน การเดินทางไกล การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัย ที่ทำงานนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้น่ะ คุณ เจอสิ่งที่คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่เปลี่ยนในตอนนี้ คุณไม่สามารถที่จะประคับประคองให้มันอยู่ในจุดที่ ไปต่อได้ คุณเลยตัดสินใจนะคะ ในการที่จะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ซึ่งบางคนพยายามเปลี่ยนตั้งแต่มกรา บางคนเพิ่งจะเปลี่ยนในช่วงของเดือนกรกฎาคม แต่ต้องบอกว่าพลังงานที่ออกมาเนี่ย เนื่องจากว่ามีไพ่ The Fool ขึ้นมาตรงนี้นะ คือคุณอะล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ ตัดสินใจผิดพลาดมา จนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกลัวการตัดสินใจ แต่ทีนี้ตัวของคุณเองนะคะ มีแรงฮึดเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะมาจากการที่คุณเองได้รับการสนับสนุน นะคะ เพราะบี้มองว่าไพ่ Judgment ใบเนี้ย คุณน่าจะได้รับบางสิ่งบางอย่าง ที่คุณรอ แล้วมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้คุณสามารถที่จะเดินก้าวไปข้างหน้า แต่ทีนี้คุณไม่มั่นใจว่ามันจะดีจริงๆไหม แล้วคุณจะสามารถผ่านมันไปได้เหมือนที่คุณคิดหรือเปล่า นะคะ เพราะสามไม้ขึ้นมาใบแรกเนี่ย มันคือการที่คุณเองต้องการอนาคตมั่นคง ต้องการสิ่งที่มันจับต้องได้ อืม เพราะก่อนหน้านี้น่ะ บางคนถูกหลอกถูกโกงมานะ มีคนเข้ามาแล้วหวังในเรื่องของเงินทองนะคะ ทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่าง เข้ามาแล้วทำให้คุณสูญเสีย บางคนเสียเงินก้อน เพราะคุณเป็นคนใจดี The Devil ใบนี้ที่ออกมานะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใคร แต่มักที่จะมีคนเข้ามาเอาเปรียบด้วยนิสัยของคุณที่คุณเป็นคนใจดี มันเลยทำให้ตัวของคุณเองนะคะ เจอกับอุปสรรคที่มาในลักษณะของคนที่ไม่หวังดีอยู่บ่อยๆนะคะ บีมองว่าเป็นแบบนี้ แล้วตอนนี้คุณเองกำลังเดินไปในเส้นทางที่เป็นอนาคตนะคะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนธาตุไฟ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีไฟกับดินนะ ส่วนราศีนะคะ ก็ราศีมังกรกับราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้นะคุณจะสามารถผ่านมันไปได้สำเร็จไหมนะคะ มาตอบคำถามกันนะ แต่ถ้าดูจากพลังงานประจำตัวเนี่ย บีบอกได้เลยว่าคุณจะสามารถผ่านไปได้ แต่คุณจะต้องสลัดความกลัวความกังวลน่ะ อืม ใจดีก็ต้องใจดีให้ถูกคนนะคะ เนี่ย คุณกลัวนะเนี่ย กังวลนะคะ อืม เด็กถือไม้ สามดาบ สามดาบใบนี้ดีนะคะ The Tower โอเค หนึ่งเหรียญ อ่ะ สิ่งแรกเลยนะ ที่คุณจะต้องขจัด ความกลัวค่ะ ความกังวล ความไม่แน่ใจ การบั่นทอนกำลังใจของตัวเอง เพราะคุณน่ะกลัวว่าจะมีคนเข้ามาแล้วมาหลอกลวงคุณอีกหรือเปล่า จะมีคนเข้ามาแล้วทำให้คุณสูญเสียบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า คุณก็เลยไม่กล้า บางคนน่ะ เจออุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยทำให้คุณน่ะ เป็นซึมเศร้าเลยนะ ต้อง เอ่อ เข้ารับการรักษานะคะ เพราะสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปอ่ะ บีว่ามันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างเยอะ แล้วมันก็เกิดขึ้นกระทันหันด้วยนะคะ ในส่วนของคำตอบ ไพ่ของความกระทันหัน ไพ่ของการเปลี่ยนแปลง ไพ่ของการ transform นะคะ ขึ้นมาคู่กับ หนึ่งเหรียญ บีบอกได้เลยค่ะว่าทุกอย่าง มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลง นะคะ เพื่อทำให้คุณนะคะสำเร็จทุกอย่าง ที่คุณกำลังตั้งใจที่จะทำหรือเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ แล้วมันจะเป็นความมั่นคงให้กับคุณด้วย พอไพ่หนึ่งเหรียญใบนี้ บีย้ำเลยนะว่า เป็นไพ่แห่งความโชคดี การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในตอนนี้ มันเป็นการเริ่มต้นที่นำพาให้คุณประสบความสำเร็จ ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วบางทีมันอาจจะปุบปับฉับพลันด้วยก็ได้ แล้วที่สำคัญไพ่สามดาบที่ออกมาตรงนี้ นะคะ เดิมอะมันเป็นด้านนี้ใช่ไหม เป็นความเจ็บปวด เป็นความเสียใจนะคะ จากสถานการณ์แห่งความผิดหวังที่เกิดขึ้น แต่ตอนนี้เขาออกมาในด้านนี้ บีบอกได้เลยว่า ความทุกข์ ความเศร้าเสียใจ ความอึดอัดใจ หลายๆอย่างค่ะ มันจะหายไป สถานการณ์ในชีวิตของคุณนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น ถามว่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ภายในระยะเวลา ห้า สัปดาห์หรือว่า ห้า เดือน แต่บีอะต้องบอกคุณตามตรงนะว่าเส้นทางที่คุณจะผ่านอุปสรรคในครั้งนี้น่ะ มันก็ไม่ราบรื่นหรอกค่ะ ก็ต้องไฟกันหน่อย นะคะ แต่คุณจะสามารถที่จะเอาชนะทุกอย่างได้ แต่คุณต้องมั่นใจในตัวเองก่อนนะ อ่า เห็นไหมคะ สิบเหรียญ ไพ่แห่งความมั่งคั่งมั่นคง เพราะก่อนหน้านี้น่ะ บีมองว่าคุณสูญเสีย จุดยืนน่ะ อืม สูญเสียเงินก้อนใหญ่นะคะ สำหรับบางคน นะ คุณจะได้กลับมานะคะ มากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ซะอีก จะเข้ามาเป็นความสุขความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณแน่นอน ถ้าเร็วหน่อยทุกอย่างมันอาจจะสำเร็จในเดือนสิบก็ได้นะ แต่ว่าไพ่เขาให้เลขห้านะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ใบที่บีถามเฉพาะเลยว่าคุณจะผ่านมันไปได้เมื่อไหร่นะคะ แต่ไพ่ของความกังวลน่ะขึ้นมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวของคุณเองจะต้องเคลียร์ใจนะคะ จะต้องไม่กังวล จะต้องไม่รู้สึกว่าจะทำไม่ได้ ขอให้คุณทำให้เต็มที่นะคะ กับอุปสรรคที่คุณเจอในตอนนี้ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่า มันมืด มันไม่มีแสงสว่าง มันเหมือนความหวังมันลิบหลี่ แต่บีอยากจะบอกว่าโอกาสที่คุณได้มาในตอนนี้ค่ะ มันจะสามารถทำให้คุณน่ะผ่านทุกอย่างไปได้แล้วก็สำเร็จ การตัดสินใจ ตัวของคุณเองน่ะยังไม่ได้ลงดาบตัดสินใจแบบชัดเจนนะคะ กับบางเรื่องในชีวิต มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหยิบสิ่งนั้นแล้วมาทำให้มันเสร็จสิ้น ต้องทำให้มันเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังเผชิญไปแล้ว แล้วเป็นอุปสรรคในตอนนี้ คุณจะต้องตัดสินใจอย่างชัดเจน หกไม้ ไพ่แห่งความสำเร็จที่มาจากความพยายามของคุณ มันจะเกิดขึ้น ไพ่ใบนี้เป็นใบสุดท้ายที่บีจะเปิดให้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวของคุณเองจะสามารถได้รับความสำเร็จแน่นอน คุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ อย่างช้าสุด ใบนี้มันเป็นเลขหกใช่ไหม ก็หกเดือน ใบแรกที่เราได้เป็นเลขห้า เพราะฉะนั้นแล้วระยะเวลา ห้า สัปดาห์ หก สัปดาห์ ห้า เดือนหรือหกเดือน ระยะเวลาประมาณนี้คุณจะสามารถทำให้ทุกๆอย่าง มันดีขึ้นได้นะคะ สำเร็จนะ เพราะว่าพี่ไพ่ก็ย้ำมาในเรื่องของความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานการเงินน่ะนะคะ อ่า มาดูพี่นางฟ้าค่ะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ คุณจะเจอกับสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลง ในเส้นทางชีวิตของคุณ การพิจารณาใหม่ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยถูกปฏิเสธนะคะ จะได้มีการพูดคุยกัน จะได้มีการพิจารณากันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลค่ะ นะ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกังวล อุปสรรคที่คุณกำลังเจอ คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ แล้วคุณจะสำเร็จ ในสิ่งที่คุณตั้งใจ อืม พี่นางฟ้าย้ำเลยว่า มันจะดีกว่าที่คุณคิด สิ่งที่ดีกว่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแน่นอนนะคะ ขอให้คุณจงมีความเชื่อมั่นและความศรัทธา ทำจิตใจ ทำจิตใจของตัวเองนะคะ ให้อยู่ในจุดที่คุณสามารถที่จะควบคุมได้ เพราะอย่างที่บีพูดไปว่าคุณค่อนข้างกังวล คุณกลัวว่ามันจะผิดหวัง คุณกลัวว่ามันจะผิดพลาด แต่ พี่ทาโร่กับพี่ออราเคิลออกมาบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณต้องกังวล ทุกอย่างมันจะสำเร็จและผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มาดูวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสหรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสาม ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สี่ค่ะ โอเคนะคะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ